ยัง เห็นยัง เอา เอา ไปแล้ว เร็ว นี่ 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 นี่แหละ นี่แหละ ไปแล้ว ไปแล้ว มาแล้วรอบนี้แหละ ดูดีๆ นะ <laughs> รอบนี้นะ ไม่ทางไหนก็ทางหนึ่ง แต่ทางนี้ดักไว้หมดแล้ว ส่งสัญญาณแล้ว ส่งสัญญาณแล้ว เอา เดี๋ยวไล่ข่างไปเลยเนี่ย <laughs> ไล่ข่างไป กลัวจะออกฝั่งนู้นนะ เกิดมันออกฝั่งนู้นใครจะดู มีอยู่ตัวหนึ่งมาเริ่มเลย มันลงไปเมื่อสักครู่ เห็นยัง เห็นยัง เอา เอา ไปแล้ว เร็ว นี่ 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 เวิ้งนี่แหละ เวิ้งนี่แหละ ไปแล้ว ไปแล้ว เร็ว <laughs> หวานเจี๊ยบไหม <laughs> เอาจนได้ มันตัวเดียวกันไหมอ่ะ โอ้ย ไม่ถึง